นี่คือเรื่องราวของการทดลองที่โคตรจะน่าสะพรึงกลัว ที่เปลี่ยนโลกในอุดมคติให้กลายเป็นนรกบนดินอย่างแท้จริง ใช่ครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในสถานที่ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นสวรรค์โดยเฉพาะเลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในปี 1972 ครับ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อ JohnCalhoun เขาได้สร้างโลกใบหนึ่งขึ้นมาสำหรับหนูทดลอง แล้วก็เรียกมันว่า Universe 25 ดูสไลด์นี้ให้ดีๆนะครับ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ฝั่งซ้ายคือสิ่งที่เขาสร้างขึ้น คือสวรรค์ที่มีทุกอย่างพร้อมสับสรรแต่ ฝั่งขวาคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นรกดีๆนี่เองครับ เต็มไปด้วยความป่าเถื่อน จนสุดท้ายก็สูญพันธุ์ และที่น่าตกใจก็คือ ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากหนูแค่ 8 ตัวเท่านั้นครับ เป็นหนูที่สุขภาพดีแข็งแรงสมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะ ถูกคัดมาอย่างดี 4 คู่ เพื่อมาสร้างอาณาจักรแห่งใหม่นี้ จากจุดเริ่มต้นที่ดูสวยหรู ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปครับ เมื่อประชากรของพวกมันเริ่มเพิ่มขึ้นแบบควบคุมไม่ได้ ไทม์ไลน์นี้คือภาพรวมของการล่มสลายทั้งหมด จากวันแรกที่ดูดีไปหมด พอถึงวันที่ 315 ความเครียดเริ่มก่อตัวขึ้น ประชากรพุ่งไปถึงจุดสูงสุดในวันที่ 560 และทุกอย่างก็จบลงในวันที่ 920 ด้วยความตายของหนูตัวสุดท้าย คือช่วงแรกๆเนี่ยนะ ทุกอย่างมันดูดีมากจริงๆครับ ประชากรหนูเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าทุกๆ 55 วันเลย มันเหมือนเป็นยุคทองของ Universe 25 เป็นสังคมที่เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยล่ะ แต่ความรุ่งเรืองนั้นมันสั้นนิดเดียวครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบ เมื่อสังคมของพวกมันเริ่มพังทลายลงจากข้างใน JohnCalhoun เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า BehavioralSink ครับ หรือถ้าจะให้แปลตรงๆ ก็คือ อ่างล้างพฤติกรรม มันคือภาวะที่พฤติกรรมปกติทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหาคู่ การดูแลลูก การเข้าสังคม มันพังหมดเลยครับ เพราะความเครียดที่เกิดจากความแออัดจนเกินไป แล้วพฤติกรรมแปลกๆ ก็เริ่มโผล่มาชัดขึ้นเรื่อยๆ พวกตัวเมียเนี่ยนะ ก็คือทิ้งลูกตัวเองเลย ไม่สนใจ แยกตัวไปอยู่บนที่สูงๆคนเดียว ส่วนตัวผู้กลุ่มหนึ่งที่แคลฮูนตั้งชื่อให้ว่าพวกสำอางเนี่ย คือวันๆไม่ทำอะไรเลยครับ เอาแต่กิน นอน แล้วก็แต่งขนตัวเอง ไม่สู้ ไม่หาคู่ แล้วพวกที่เหลือล่ะ ก็กลายเป็นพวกหัวรุนแรง ไล่กัดกัน กินพวกกันเอง คือมันเละเทะไปหมดแล้ว กราฟแท่งนี้มันบอกทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ ดูการพุ่งขึ้นของประชากรไปแตะ 2,200 ตัว แล้วหลังจากนั้นก็คือดิ่งลงเหวแบบไม่เหลืออะไรเลยจริง ๆ จนกลายเป็นศูนย์ มันคือภาพของการล่มสลายที่สมบูรณ์แบบมาก วันที่ 600 คือเส้นตายครับ ประชากรหยุดเพิ่มจำนวนแบบสนิทเลย มันคือจุดที่ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว พวกหนูมันสูญเสียทักษะทางสังคมทุกอย่างไปจนหมดสิ้น ชะตากรรมเดียวที่รออยู่ข้างหน้าก็คือการสูญพันธุ์ แล้วเรื่องของหนูมันกำลังบอกอะไรกับมนุษย์อย่างเราบ้าง นี่แหละครับ คือคำถามที่น่ากลัวที่สุดจากการทดลองนี้ แคลฮูนสรุปเรื่องนี้ไว้ได้แบบเฉียบมาก เขาบอกว่าพวกหนูตาย2ครั้ง ครั้งแรกคือจิตวิญญาณกับสังคมมันตายไปก่อน และครั้งที่ 2 ร่างกายถึงค่อยตายตาม พูดง่ายๆก็คือสังคมของพวกมันพังไปก่อนที่หนูตัวสุดท้ายจะหมดลมหายใจซะอีก ผลการทดลองนี้ทำให้คนเสียงแตกเป็น2ฝั่งเลยครับ ฝั่งหนึ่งบอกว่านี่คือสัญญาณเตือนภัยเรื่องประชากรล้นโลกแบบเต็มๆเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งรวมทั้งตัวแคลฮูนเอง เขาเชื่อว่ามนุษย์เราต่างจากหนู คือพอพื้นที่ทางกายภาพมันจำกัด เราจะรู้จักสร้างพื้นที่ทางความคิด สร้างนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอด คำถามสุดท้ายที่มันทิ้งไว้ให้เราคิดหนักเลยก็คือไอ้ภาวะประชากรล้นโลกเนี่ยมันคือระเบิดเวลาของอารยธรรมมนุษย์จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่านี่มันก็แค่เรื่องของหนูไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย แล้วถ้ามันกำลังจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆล่ะ เราจะหนีชะตากรรมแบบเดียวกับ Universe 25 ไปได้ยังไง คิดว่ายังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ